ปัญหาโลกแตกที่ทำให้คนทั้งโลกออกกำลังกายไม่ได้คือ ความรู้สึกว่างเปล่า เบื่อหน่าย ขาดแรงจูงใจ คลิปนี้ผมทำวิธีแก้ปัญหามาให้แล้วนะครับ มี สาม ข้อดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง เลือกประเภทการออกกำลังกาย ความรู้สึกที่ว่างเปล่าเวลาออกกำลังกาย มันก็เหมือนกับธรรมชาติของคนเรานั่นแหละครับ ที่ชอบถามกับตัวเองว่าเกิดมาทำไม อยู่เพื่ออะไร ถ้าเราตอบไม่ได้ ก็จะรู้สึกว่าชีวิตว่างเปล่า ซึมเศร้า อยากฆ่าตัวตาย ดังนั้นคนเราจึงต้องสร้างเจตจำนงในการใช้ชีวิตให้ชัดเจนนะครับ ว่าเกิดมาทำไมอยู่เพื่ออะไร เราถึงจะมีเป้าหมายให้ออกไปทำอะไรในทุกๆวันใช่ไหมครับ ทุกคนก็รู้นะครับว่าต้องออกกำลังกายเพื่อสุขภาพดี แต่ปัญหาคือว่าไอ้คำว่าสุขภาพดีอ่ะ มันยังไม่ชัดเจนพอที่จะสร้างเจตจำนงในการออกกำลังกายได้นะครับ การออกกำลังกายมันมีรายละเอียดเยอะแยะให้เราเลือกทำเลือกคิดนะครับ เราต้องตกผลึกกับตัวเองให้ได้ก่อนนะครับว่าออกกำลังกายเพื่ออะไร โดยหลักการนะครับ เราแบ่งประเภทการออกกำลังกายเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะครับ ข้อสอง ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ออกกำลังกายเพื่อสร้างความแข็งแรง มันคือการพัฒนาร่างกายให้สามารถออกแรงได้หนักๆนะครับ เช่น ยกเวท วิ่งเร็วๆ มันจะช่วยเพิ่มกล้ามเนื้อให้รูปร่างดีขึ้น แก่แล้วก็ไม่เหี่ยวไม่โทรม ข้อ หนึ่งจุดสอง นะครับ ออกกำลังกายเพื่อสร้างความทนทาน มันคือการพัฒนาร่างกายให้ออกแรงได้นานๆนะครับ เช่น วิ่งมาราธอน ปั่นจักรยานไกลๆนะครับ ช่วยให้หัวใจ ปอด หลอดเลือดแข็งแรงนะครับ ทำให้มีอายุยืน เราไม่จำเป็นต้องเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับ หรือว่าจะต้องออกกำลังกายเท่ากันทั้งสองอย่างเอามาหารเฉลี่ยกันก็ไม่จำเป็นนะครับ ร่างกายของคนเราเนี่ยมันต้องมีทั้งความแข็งแรงและความทนทานผสมผสานกัน แต่ว่าจะผสมผสานกันแค่ไหนสัดส่วนเป็นยังไง มันก็อยู่ที่เราจะปรับจูนนะครับ ความสนุกในการออกกำลังกายก็อยู่ตรงนี้แหละครับ ก็คือเราต้องผสมผสานทั้งสองอย่างตามสูตรของเราเองนะครับ ตามที่เราต้องการ ดังนั้นนะครับ เป้าหมายในการออกกำลังกายของเราอ่ะ มันก็คือการสร้างจินตนาการหรือว่าทำความใฝ่ฝันของเราอ่ะให้มันเป็นจริง ใครๆก็อยากมีกล้ามสวยๆ หุ่นดีๆ วิ่งอึดๆ มีร่างกายแข็งแรงทั้งนั้นใช่ไหมครับ เราอยากมีร่างกายแบบไหนก็ทำให้มันเป็นจริงซะ เราจะมานั่งเพ้อนั่งฝันทำไมนะครับ ในเมื่อเราทำให้มันเป็นจริงได้ ข้อสอง วางแผนก่อนออกกำลังกาย ปัญหาของคนที่ออกกำลังกายแล้วรู้สึกเบื่อหน่าย ไม่อยากออกกำลังกายต่อนะครับ อยากจะหยุดออกกำลังกายทุกนาที มันเกิดจากการขาดความใจจดใจจ่อหรือขาดสมาธินะครับ มันเป็นเพราะว่าเราออกกำลังกายแบบด้นสดนะครับ เช่น ไปถึงก็มีแรงก็วิ่งวิ่งไป เหนื่อยก็หยุด มีแรงต่อก็วิ่งต่อ หรือว่าไปฟิตเนสเห็นเครื่องอะไรว่างก็เล่น ไม่มีอารมณ์ก็ไม่เล่น ก็คือไม่รู้เลยว่าตอนนี้ควรทำอะไร อีกสามนาที ห้านาทีข้างหน้าควรทำอะไรต่อ ว่ากันตามเป็นอารมณ์ไปเรื่อยๆนะครับ อยากออกกำลังกายก็ออก ไม่อยากออกกำลังกายก็หยุด อย่างนี้ไม่ได้นะครับ เราต้องคิดกันก่อนนะครับว่า วันนี้จะออกกำลังกายอะไร ทำยังไง มันไม่ต้องถึงขนาดว่าเขียนเป็นตารางแบบนักกีฬานะครับ แค่คิดไว้เป็นคอนเซปต์คร่าวๆก็พอนะครับ โดยแผนการออกกำลังกายเนี่ย มันก็ทำได้โดยการอ้างอิงพีระมิดการออกกำลังกายว่า วันนี้ จะสร้างความทนทาน หรือว่าจะสร้างความแข็งแรง หรือว่าจะสร้างพละกำลัง เราจะออกกำลังกายแบบหนักแบบเบาแค่ไหน ใช้น้ำหนักยังไง จะวิ่งเร็วแค่ไหน วิ่งนานแค่ไหน รายละเอียดก็ว่ากันไปตามที่ผมเคยทำคลิปบอกไปแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาออกกำลังกายอ่ะ มันคือการทำตามแผนที่เราวางไว้ให้มันสำเร็จนะครับ เวลาที่เราออกกำลังกายอ่ะ ไม่ต้องไปคิดอะไรละ แค่มีสมาธิกับสิ่งที่ทำก็พอนะครับ ถ้าเรามีสมาธิเราก็จะไม่เบื่อนะครับ เราจะออกกำลังกายได้นานขึ้นครับ ข้อสาม ท้าทายตัวเอง ปัญหาในการขาดแรงจูงใจเวลาออกกำลังกายเนี่ย มันเป็นกันทั่วโลกนะครับ สาเหตุเกิดจากคนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดว่า แรงจูงใจในการออกกำลังกายมันก็คือการทำเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ เช่น เสื้อผ้าสวยๆ รองเท้าสวยๆ หรือว่าเสียเงินแพงๆไปกับอุปกรณ์กีฬาหรือค่าสมาชิกฟิตเนส หรือว่าการหาเพลงที่เราชอบฟังเวลาออกกำลังกาย ก็คืออะไรก็ตามที่มันไปกระตุ้นอารมณ์ให้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ของพวกนี้นะครับ มันมีผลในช่วงแรกๆเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าพอเราชินกับมันแล้วอ่ะ เราก็จะขาดแรงจูงใจเหมือนเดิมนะครับ คนส่วนใหญ่จึงไม่สามารถออกกำลังกายได้ต่อเนื่องยาวนานหลายๆเดือนหลายๆปีไงครับ สิ่งที่จะสร้างแรงจูงใจอ่ะจริงๆแล้วมันเรียบง่ายมากนะครับ มันก็คือ การที่เราพูดกับตัวเองได้ว่า เฮ้ย เราก็ทำได้ว่ะ เราทำได้นี่นา แค่นี้แหละครับ สามคำเท่านั้นเอง วิธีการก็ง่ายๆครับ แค่ท้าทายตัวเองด้วยโจทย์ที่มันยากกว่าปกตินิดนึง เช่นปกติคุณวิ่งวันละสามกิโล ก็ลองท้าทายตัวเองด้วยการวิ่งได้สักห้ากิโล ปกติออกกำลังกายได้ครึ่งชั่วโมง ก็ท้าทายตัวเองให้ออกกำลังกายได้สัก สี่สิบนาที หรือว่าปกติไม่ออกกำลังกายเลย ก็ท้าทายตัวเองด้วยการออกกำลังกายนิดๆหน่อยๆก่อนนะครับ เช่น ซิทอัพให้ได้สามเซตก่อน แค่นี้แหละครับ ถ้าคุณอยากรู้ว่าแรงจูงใจในการออกกำลังกายคืออะไรเนี่ย กว่าจะพบมันได้อะมันก็ต้องต่อสู้กับจิตใจตัวเองก่อนนะครับ ถ้าคุณเอาชนะตัวเองได้ คุณก็จะรู้สึกดีกับตัวเอง ไอ้ความรู้สึกดีกับตัวเองนี่แหละครับ มันจะทำให้คุณเกิดความนับถือตัวเอง ถ้าคุณนับถือตัวเองได้นะครับ ก็จะเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วก็จะพบความสุขที่แท้จริงครับ